แนมทาง น้องบ่ โด สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอยู่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ น้องรักษา ตัวอยู่
ถ่ายคลิปอะไรเธอ
บรรยากาศยามค่ำค่ะมื้อนี้ ช่างกลับไปแล้วนะคะ ตะเว็น ตะเว็นมาส่องค่ะ ตะเว็น มาส่องเนี่ย หลบแดดก่อนค่ะ เนี่ย เตรียมจะเดินทางแล้วค่ะ เก็บของหรือยัง เอา
สวัสดีครับ
พูดดังๆ
สวัสดีครับ
แรงแรง
สวัสดีครับ
เออ
ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ
ดังๆ
ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ
โอเค
ครับ
ติดตามด้วยนะคะลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง นะคะ เพิ่นเป็นไผอัน พี่น้อง ก็คงจะรู้นะว่าเพิ่นเป็นไผ นะคะ ลุงเดียเป็นใคร
เป็นใคร
โอ้โห
เป็นใคร
โอ้โห ลุงเดียพูดเช่นนี้
อืม อืม
โอเค แล้วดุกดิกเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นครับผม แต่ว่าหมอให้น้ำเกลืออยู่
ไม่
นอนพักผ่อนอยู่กับหมอสองวันดูอาการแต่น้องดีขึ้นครับผมกินอาหารอะไรได้ทุกอย่าง
ไม่ได้ให้น้ำเกลืออย่างเดียว ให้ยาด้วยค่ะ
ให้ยาด้วย
ให้ยา ยายารักษาอะไรนะ
ครับผม
พยาธิ
อืม
พยาธิใน
เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าครับ
พยาธิ พยาธิ อะไรนะ
ให้หมอเป็นคนบอกดีกว่า
ไม่ใช่พยาธิ
เนาะ
พยาธิในกระแสเลือด
อืม
ใช่ไหม ใช่ไหม
ในเม็ดเลือด
ครับสวัสดี เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ
ครับผม
ยังมัน
เบิ่งในช่องคุณแอลแล้วแต่เศษครับตอนนี้คือบรรยากาศ ก่อนออกเดินทางนะครับ
อ่าครับผม สวัสดีครับผม
ตู้เตรียมความพร้อมครับมื้อแลงทำการแสดงที่อำเภอทุ่งเขาหลวงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
โอเคจะไปไหนอ่ะ บอกกับไผ
ใครดูใจ อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับ ทั้ง มือสิไปเบิ้งมือสิเบิ้งตามช่องทางต่างๆเนาะนะครับ นี่คือ บรรยากาศสดๆนะครับ เตรียมตัวออกเดินทางแต่ว่าผมได้ยินเสียงแม่นผู้ใดดอกร้องเพลง อันเพลงเขมรเพลงยังอยู่ข้างในนะครับ น่าสิเป็นแม่หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปตามฟังเบิ่งว่าเป็นใดเป็นจังไดคือบ่ ฟังเบิ่งครับ
หันหน้ามานี่แอว เออให้โปกแน่ให้เฮ็ดโปกแน่ โอ้เอาจั่งซั้นบ่ <laughs> โอเคโอเค คุณแอว เราได้เสร็จ กำลังจะเดินทางค่ะเก็บข้าวเก็บของแล้ว เนาะ ใช่ไหม
ใช่
รถเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยัง
ก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวเสร็จแล้ว ของพ่อใหญ่ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเนาะแป๊บเดียวเองเนาะ
อืมทันสมัยทุกวันนี้ ทันสมัยครับทุกวันนี้
อืม อืมอะไรเนี่ย
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ
เมื่อก่อนเกี่ยวมือครับอย่างน้อยๆก็เป็นอาทิตย์ กว่าจะหมดครับ
อืม อืม
เพราะว่าสมัยก่อนมันจะมีลงแค่เกี่ยวข้าวกับช่วยครับ อ่า คนนั้นมาช่วยคนนี้คนนี้มาช่วยคนนั้น
ขี้ฝุ่น
ครับแต่ทุกวันมันไม่มีแล้วครับสมัยก่อนก็เรียกว่าลงแค่เกี่ยวข้าว
อืม
ครับรวมด้วยช่วยกัน แต่ทุกวันไม่มีครับ เพราะว่ารถเกี่ยวลงก็คือเกี่ยวใครเกี่ยวมันใจใครใจมันกันครับ
อืมโอเคโอเค
ครับ
<laughs> อายเขินกล้องอะ ทีมรถตู้กำลังเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถอยู่นะคะ ทาง แดนปะนางกับเบิ้งรถเกี่ยวเขาอยู่ค่ะ เกี่ยวหน้า พ่อเอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป๊บเดียวนะคะเฮ็ดนาสมัยซุมื้อนี้ เอ้ามีรถมา หุ่นน่ะ บรรยากาศตอนค่ำๆค่ะ เมื่อกี้ป้านางได้ทักไปหา ทัก ไลน์ ไปหาคุณหมอนะคะ ขอให้คุณหมอ เอ่อ ถ่ายรูปดุกดิกส่งมาให้ดูหน่อย เห็นแล้วก็มีความสุขขึ้นมาทันทีค่ะ แบบ คือจั่งเอาอิหยังมา จากใจเราห่อเหี่ยวนะ คือแบบชื่นขึ้นมาเลยนะค่ะ แบบ โอ้ย มันมีแรงขึ้นมาเลยนะคะ บักหมู กินอาหาร กินนั่นกินนี่ได้ค่ะ จากที่ไม่กิน ไม่ ไม่แตะเลย แม้แต่น้ำน้องก็ยังจะไม่กินนะคะ เบื่ออาหาร เบื่อน้ำ <coughs> ก็เห็นบักหมูกินแล้วก็มีเห่าบ๊อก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  เสียงเห่านี่ล่ะอยากได้ยินค่ะ มีแรงเห่าล่ะค่ะ อ้าย ยิ้มได้เลยค่ะ ป้านางเอาคลิปนี้ไปให้แม่น้อยเบิ่ง คลิปที่คุณหมอ วิดีโอที่คุณหมอส่งมานะคะ เอาให้แม่น้อยดู แล้วก็เอาให้อีหล่าเบิ่งค่ะ ทุกคนมีความสุขค่ะ ให้พ่อเอกเบิ่ง ทุกคนมีความสุขค่ะ ชีวิตเล็กๆ แต่ก็มีความสุขอะค่ะ มีความสุขที่เห็นน้องอาการดีขึ้นน่ะค่ะ มีความสุขเลยค่ะ บ่ มัน มันบ่รู้จะใช้คำเว้าจั่งใด มันมีความสุขอะ มันใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะ ใจชื้นขึ้นมาเลย มัน มันเป็น มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะค่ะ ดีมาก จาก คือ คือบ่ทันได้กินข้าวเลยค่ะ ป้านางบ่ทันได้กินข้าวเด้อค่ะ บ่หิว บ่จักหิว บ่ บ่ทันอยากกินหยังเลยนะคะ ใจชื้นขึ้นมาเลยตั้งแต่เช้านี้ เบ้อ เปิดเบิ่งคลิปหว่างประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยค่ะ คุณหมอส่งมา คุณหมอจะรู้ไหมว่า อั่น เพิ่นน่ะ การช่วยชีวิต สิ่งใดสิ่งหนึ่งให้รอดนั้น เราบ่ต้องไปมองว่า เออ เพิ่น เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นได้เงิน เงินดีจั่งซี้นะ เป็นอันนั้น เป็นหมอแบบนี้ ยาดีเงินดีอะไรต่างต่าง เราไม่ต้องไปคิดข้อนั้น ป้านางว่าคุณหมอก็น่าจะมีความสุขกับการได้ช่วยชีวิต เพื่อนร่วมโลกนะคะ บ่ว่าเขาสิเป็นอิหยัง เขาบ่แม่นคน แต่เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตคือกันค่ะ เขาก็เป็นส่วนหนึ่ง ของเพื่อนร่วมโลกของเราคนหนึ่งนะคะ นะคะ ได้บุญนำ ป้านางว่าเพิ่นได้บุญนำแท้ ได้ช่วย ได้ช่วยเขาให้หายเจ็บหายป่วยนะคะ ให้เขามีอาการดีขึ้นนะคะ ป้านางว่าคุณหมอก็น่าสิมีความสุขนำนะคะ คนที่คิด เอาวิชาชีพตรงเนี้ยช่วยเหลือนะ โอ้ ได้บุญหลายคัก ขนาดเราเป็นแค่คนธรรมดายัง คืออย่างเราอะ อยู่กับเรายังไงก็น้องก็ ยังไงก็รักษาไม่ได้อยู่แล้วอะ วิชาชีพของคุณหมอ ช่วยให้น้องอาการดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นความโชคดีของบักหมูนำค่ะ แต่หลายๆท่านอาจจะบ่โชคดี แต่ว่าของหมูนี่ ป้านางเห็นส่ำนั้นป้านางก็ว่า มันทำให้เรามีกำใจ กำลังใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เยอะหลาย เรามีความหวังไง นี่แหละ เราไม่ เราไม่ต้องไปท้อ เรามีความหวัง กับทุกวินาทีป้านางว่าสำคัญมากค่ะ ขอให้มีลมหายใจก็สู้ ขอแค่ก็สู้ก็ผ่านพ้นได้ค่ะ ให้กำลังใจนำกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ ให้กำลังใจลุ้นกันตลอด ถามข่าวคราวบักหมูตลอดชีวิต ชีวิตหมาน้อยตัวหนึ่ง จักพ่อแม่อยู่ไส ได้มาอยู่นำพวกเรานะคะ ได้มาอยู่กับเราเรา แล้วรถเกี่ยวข้าวอีกคันหนึ่งกำลังสิเกี่ยวนานั่นค่ะ ป้านางก็ขอบคุณคุณหมอนะคะ คุณหมอก็เป็น เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ เอฟ ซี ของดุกดิกเหมือนกันนะคะ ที่ ที่ป้านางขอชื่นชมวิชาชีพ คุณหมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอเกี่ยวกับอะไร เก่งมากๆเลยค่ะ ทุกคนเหมือนเทวดามาช่วยให้อะไรที่แย่ๆผ่านพ้น เพราะป้านางก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับการรักษาจากหมอจนเป็นผู้เป็นคนนะคะ ก็เลยชื่นชมอาชีพหมอมากๆค่ะ ได้บุญหลาย ให้ชีวิตใหม่ ได้บุญหลาย บุญที่บ่ บ่ บ่ต้องไปรอทำอยู่วัด แต่มีความสุขที่เห็น สิ่งที่เพิ่นช่วยน่ะ รอดแล้วก็มีชีวิตที่ดีอะค่ะ มีความสุขค่ะ มีความสุขนะคะ ช่วยลุ้นกันต่อไปค่ะ อาการลุ้นกันวันต่อวันนะคะ ขอ คือคุณหมออัปเดตมาแบบนี้ก็ชื่นใจไปเปราะหนึ่งนะคะ โล่งใจไปเปราะหนึ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คอมเมนต์มาโลดค่ะ ป้านางจะอ่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ แล้วก็สิขอบคุณจั่งซี้ตลอดไปค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มีโอกาสป้านางก็อยากตอบแทนทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามนะคะ ขอบคุณมากๆ ทุกกำลังใจนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ